สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่ใน Plant vs Zombie นะครับ ในโหมดโหมดเกม iZombie นะครับ วันนี้มาด่านที่สองของ iZombie นะครับ คือ iZombie ทู หรือฉันก็เป็น Zombie ด้วย ไปกันเลย ด่านนี้นะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ เราต้องกินสมอง Zombie เอ้ยสมองให้ได้นะครับ Zombie ธรรมดาไปก่อนนะครับ จัดไปครับ ก็ Zombie ประตูนะครับ ด่านตรงที่มีน้ำแข็งนะครับ เราจะใช้ Zombie ประตูเดินเข้าไปนะครับ แล้วก็ Zombie หัวกระแป๋ง จัดไปนะครับ Zombie หัวกระแป๋งนี่จะอึดกับหนามนะครับ ส่วน Zombie ประตูก็จะอึดกับพวก ตอนนี้กินสมองไปสองอันแล้วนะครับ อันที่สามเรียบร้อยไปแล้วครับ ต่อไปเป็นอันที่สี่นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ กลับมากินนะครับ จัดไปครับ เราก็จะได้โทฟี่มาอีกหนึ่งถ้วยนะครับ ไปเราก็จะได้โทฟี่มาอีกหนึ่งถ้วยนะครับ สำหรับ iZombie ทู นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ จากนาย Peanut ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย